Heroes attack! Assemble! Retreat!
มีศพปะเนี่ย โอ้โหไม่วิ่งมาวะ ผมก็รอคุณวิ่งมาอยู่
Protect ally turret. Protect ally turret.
เจ็บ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  เจ็บมาก คลิกต้มยำกุ้งหมูอย่างเจ็บเลยพี่ฮะเนก เจอควิกขนอ เจอควิกขนอ
Enemy hero missing.
แท็กอะไรมาวะ เอ้า
Protect ally turret. First KO. Double KO.
โอ้โหตายคู่
I need help.
หายครับผมดีครับ สวัสดี52คนนะครับใครเข้าใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะ พูดคุยได้นะพูดคุยได้ตลอดนะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์แข่งออฟไลน์นะไปแข่งที่ สตูนะครับ
Protect ally turret.
ก็อย่าลืมเชียร์ด้วยนะผมอาจจะไม่ได้ขึ้น2วันนะครับ ตายไป2เดียวยังไม่ทำอะไรเลย
An ally hero has been defeated.
ตายอีกแล้วอ่ะเพื่อน ป่าน้ำเมื่อวานวันนี้ครับพี่
Protect ally turret.
อย่าลืมไปซื้อ skin ม้ายูนิคอร์นนะครับพี่พรุ่งนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าผมเติมเลย
Protect ally turret. An enemy hero has been defeated.
บอกเลยว่าอย่างผิว อย่างผิว อย่าง ผิวครับอย่าง
An enemy hero has been defeated.
ผิว
Enemy hero missing.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าผมเติมเลยนะครับพี่ แล้วเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดู ว่ามันจะน่ารักแค่ไหนนะ เดี๋ยวเอามาเล่นให้ดูได้ครับ พรุ่งนี้ใช่ไหมพี่พรุ่งนี้เนาะ
Double
เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องเติมนะครับ
KO. An enemy hero has been defeated.
ก็ skin ตัวนี้ขอบคุณพี่อนเนกนะผม เป็นสปอนเซอร์ให้นะ สปอนเซอร์ skin ม้ายูนิคอร์นนะ
Attention!
ป้อมแตกเด้อ ไม่มากันป้อมแตกเด้อ เอาแตกเลยนะครับ บอกเลยว่าเอาแตก เอาป้อมก่อนเพื่อน ค่อยมาตีกู
An enemy turret has been destroyed.
มาดิ มาดิครับ ป้อมแตกแล้วก็มาดิ ทีมผมมาดิ
Retreat.
ป้ายไฟต้องมาทับบี้สู้ๆ เอาก็ได้พี่
An allied hero has been defeated.
เอาป้ายไฟก็ได้
An enemy hero has been defeated.
เพราะเดี๋ยวแข่งเสร็จผมคงไปกินเลี้ยงกับทีมต่อนะ หาได้กินกันนะตอนเย็นๆแข่งเสร็จ คงไม่ได้ขึ้นนะ
Victory streak. An ally hero has been defeated. Retreat.
โหเห็นเลือดแล้วหิวเลย
Can't hit what you can't see.
เอาละ ไม่กลับบ้านเหรอ บ้านไม่กลับใช่ไหม ไม่หมายถึงผมมาบ้านไม่กลับใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยยกู้ <laughs> ล้อเล่นเพื่อน เฮ้ย ไม่ มัน เอ้ย มันเอาเนี่ย
Try to keep up.
เอ้ย มันเอาเนี่ย
Attack.
โหหยอกเล่นนิดเดียวเอง ทำเป็นดุได้
Protect ally turret.
หมุนท่ามาโคตรเท่เลยปะ
Attack.
ดูเลยดูตอนมันมาอย่างเท่
Back at base.
My sword will cleave your soul. Oh, was that too fast for you?
มาฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน ใครยังไม่ได้กดนะ ขอคนละ follow นะครับ แข่งเสร็จต้องไปซุกี้หม้อรั้วมา
Attack.
<laughs> ไม่ใช่พี่ บุฟเฟ่ปกตินี่แหละ มันแพงไปพี่แพงไปนะไม่มีสปอนเซอร์นะ
I'm way ahead of you.
Retreat.
อันติเพลินๆ หุ้ย
An allied hero has been defeated.
ตีทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเพื่อนเร็ว
You've been defeated.
โอ้เพื่อนไม่เข้าอ่ะ ถ้าเพื่อนเข้ามาตายสองแล้วเนี่ ย
An allied hero has been defeated.
เสียดายมาก
Assemble. Protect ally turret. Retreat. Protect ally turret. An allied turret has been destroyed.
เดี๋ยวบางทีลงคนเดียวเต็มอ่าง <laughs> หรือเข้าไปได้พี่ มันอายุ 16 เอง
Protect ally turret.
น้องมันอายุ16เอง
Attack. An enemy hero has been defeated.
You're all so slow.
Retreat. Attack. Attack Leviathan.
ผมป้อมบนแตกอะไรเพื่อน มาล่างหมดเลยเหรอ
Can't hit what you can't see.
Protect ally turret. An allied turret has been destroyed.
ตัวฮีโร่ทีมผมมีแต่ตัวนาๆนะครับ
Assemble.
มีแต่นักกล้ามมาทีมผม โอ้โหดีมา บังให้ขอบใจ
An enemy turret has been destroyed.
มากเพื่อน ขอบคุณมากครับ
An enemy hero has been defeated.
Try to keep up.
An allied hero has been defeated.
โอ้โหเพื่อนถอยได้ไหม
Speed kill.
An enemy hero has been defeated.
โหดีนะอันติมันสโลว์อ่ะไม่งั้นผมตายเนี่ย
An enemy turret has been destroyed.
อันติมันสโลว์เมื่อกี้
Oh, was that too fast for you? Meet you back at base.
Attack! Executioner.
An enemy turret has been destroyed.
ผมชอบท่า warp มันมากนะเวลา warp เลยโคตรเท่เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยนึกว่าตายแล้ว มาประมาทมาก ไงพูดคุยกันได้นะครับ
Assemble. Assemble.
You can't teach speed.
Attack Surtur!
มาแล้วเพื่อน
Rampage!
โอ้โหมาแตกตรงนี้ได้อยู่ปะ ได้อยู่ ได้อยู่บอกแล้วว่าได้อยู่
An allied hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
ฆ่ามาให้ หมดเพื่อน ฝากด้วยสวยมาก
Double KO.
สุดเคยครับสุดเคย
Attention.
skill หนึ่งของควิกใช้ปรับ ป้อมได้ปะครับใช้ไม่ได้
An enemy turret has been destroyed.
ครับพี่ ใช้ได้แค่ท่าสองใช้ได้พี่แต่มันกดลงป้อมไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ มันต้องกดลงคลิปหรือว่าลงฮีโร่พี่แล้วก็มาตีป้อมครับได้
Assemble.
เหมือน skill สองผมไงผม พุ่งลงพื้นแล้วผมก็มาตีป้อมมันได้ครับอุ้ยเชี่ยทำไมเนี่ย เฮ้ย
Meet you back at base.
Attack.
ที่ว่าทัวร์ จะเอาที่เท่าไหร่อะซีเล็ก ทัวร์ไหนอะ ทัวร์ที่จะถึงเหรอ รู้ความ
An enemy hero has been defeated.
คือมันก็อยากได้แชมป์กันอยู่แล้วครับ มันไม่มีใครอยากไม่อยากได้ตำแหน่งอื่นหรอก ใครๆก็อยากได้แชมป์นะแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
Shut down.
ต้องไปรอชมนะต้องไปรอชม
Oh, was that too fast for you?
โอ้
An ally hero has been defeated.
ทำไมต้องไปแจกกันด้วย
Assemble.
ผมมาแล้วเพื่อนผมเองที่เหลือ
An ally hero has been defeated.
เดี๋ยวผมเก็บเองครับ เดี๋ยวผมเก็บเองเดี๋ยวผมเก็บเองอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก
Rampage. Double
รู้จักซีเล็กเดอะแบกเปล่ารู้จักซีเล็กเดอะแบกไหมอยู่ไหนอีกมึงอยู่ไหน
KO. Triple KO.
ของขึ้นแล้วนะ ของขึ้นแล้วนะครับ
Incredible.
ของ ขึ้นแล้วนะครับ
An allied hero has been defeated.
บอกเลยว่าของขึ้นแล้ว ใครมาทำเพื่อนผมสังหารสี่ตัวนึงอยู่ไหน
Quadra KO. Legendary.
ไหนอีกตัวนึงอยู่ไหน
Ace. An enemy turret has been destroyed.
บอกเลย ว่าผมมาบ้าเลือด
An enemy turret has been destroyed.
จะเอาใช่ไหม เอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมครับเก็บ5ครับผมบอกเลยเก็บ5ครับ
Legendary!
เก็บ5ครับผม
Ace.
ไง เดอะแบกปะล่ะทุกคน มาเลยครับ50ดาวมาเลย <laughs>